ประชาสัมพันธ์งานเลี้ยงรุ่น 47 ปีลูกวชิระ 82 มศ รุ่นสุดท้าย วันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม 2568 ณ โรงแรมหาดแก้วรีสอร์ท อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ขอเชิญทุกท่านมาร่วมงานเลี้ยงรุ่นในโอกาสครบ 47 ปีของการจบการศึกษา และพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆ จากหลักสูตรมศรุ่นสุดท้ายของโรงเรียนมหาวชิราวุธ สงขลามาร่วมย้อนอดีตสนุกสนานรำลึกความทรงจำและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในบรรยากาศสุดแสนอบอุ่น ภาคเช้า 9 นาฬิกา ทำบุญเลี้ยงพระทำบุญให้กับเพื่อนๆที่ล่วงลับณวัดเปรมศรัทธา อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา อาหารเลี้ยงพระและเพื่อนๆที่รุ่นเตรียมมีแกงส้มปักพงหมูฮ้องปลาทอดขนมหวานและผลไม้เพื่อนๆจะนำอาหารมาสมทบตามแต่สะดวก ภาคบ่าย 14 ถึง 17 นาฬิกา แข่งขันฟุตบอลที่สนามฟุตบอล ภาคค่ำ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป งานเลี้ยงสังสรรค์รุ่นที่ห้องจัดเลี้ยงโรงแรมหาดแก้วรีสอร์ท โดยแต่ละห้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายดังนี้ มศปลายห้องละ 6,000 บาท มศต้นห้องละ 3,000 บาท โดยโอนเข้าเงินบัญชีรุ่นลูกวชิระ 82 ชื่อคุณอภิชยาชุมเปีย ธนาคารกสิกรไทยบัญชีเลขที่ 202-8-116651 ก่อนวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 หมายเหตุให้แต่ละห้องแจ้งจำนวนเพื่อนที่จะมาร่วมงานและระบุคนที่มาร่วมงานมีใครบ้างที่เกษียณปี 2568
เฮ้ย ลูกวชิระ 82 ทุกคน ฟังทางนี้หน่อยเร็ว 6 ธันวานี่มีนัดสำคัญนะพวกเรา งานรวมพลครั้งใหญ่ณโรงแรมหาดแก้วรีสอร์ทอำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ผ่านมากี่ปี ใจก็ยังเหมือนเดิม คิดถึงเสียงหัวเราะวันเก่าๆ ใช่ไหมล่ะ คราวนี้มากันให้ครบทุกห้อง ทุกแก๊ง ทุกสายเลยนะ มาเจอเพื่อน มาม่วน มามันกันอีกที เพราะเพื่อนวชิระ 82 ไม่มีวันเก่า แล้วเจอกันที่หาดแก้วนะเพื่อน